ครับ สวัสดีครับ ช่างดลกูรูแก๊สครับ วันนี้ช่างดลพบปัญหากับ มาสด้า2 นะครับ ปี 2012 นะครับ มาด้วยอาการความร้อนขึ้น แอร์ไม่เย็นนะครับ มาสด้า 2 คันนี้นะครับ จะมีพัดลมไฟฟ้านะครับ ควบคุมระบบแอร์และระบบเครื่องยนต์ รุ่นนี้จะใช้มอเตอร์พัดลมตัวเดียวนะครับทำทั้งในส่วนของเครื่องยนต์และในส่วนของระบบปรับอากาศด้วย เพราะฉะนั้นถ้าพัดลมเสียหรือมอเตอร์เสียเนี่ยนะครับ ปัญหาคือความร้อนจะขึ้นแล้วก็แอร์ไม่เย็นนะครับ ส่วนรถรุ่นอื่นนะครับ ที่เป็นรถญี่ปุ่นที่มีพัดลม2ใบนะครับ หรือพัดลม2ตัวเนี่ยสังเกตง่ายๆครับไม่ยากนะครับ ถ้าพัดลมแอร์จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคอมเพรสเซอร์แอร์ ถ้าพัดลมเครื่องจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเครื่องยนต์นะครับสำหรับเครื่องยนต์ที่มีพัดลม2ตัวนะฮะสังเกตไม่ยากอยากรู้ว่าตัวไหนเสีย ถ้าตัวไหนไม่ทำงานแล้วพัดลมแอร์จะอยู่ฝั่งกับคอมเพรสเซอร์แอร์พัดลมเครื่องจะอยู่ฝั่งเครื่องนะครับนี่แหละครับ วิธีการดูพัดลมว่าตัวไหนเสีย ถ้าไม่ทำงานนะครับ ให้ดูแบบนี้นะครับ รุ่นที่เป็นพัดลมคู่นะฮะส่วนรุ่นที่เป็นพัดลมเดี่ยวคือ มาสด้า 2 ตัวนี้เป็นรุ่นพัดลมเดี่ยว เพราะฉะนั้นจะควบคุมทั้งเครื่องและแอร์ถ้าเกิดว่าพัดลมตัวนี้เสียปัญหาที่ตามมาคือ 1 ความร้อนขึ้น 2 แอร์ไม่เย็นนะครับ ก็ฝากท่านผู้ใช้รถนะครับ สังเกตสักนิดนึงนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าปัญหาแอร์ไม่เย็นนะครับ ลองสังเกตดูเบื้องต้นคือพัดลมไฟฟ้า ฝากท่านผู้ใช้รถในตระกูล มาสด้า 2 ทุกท่านนะครับ ถ้าท่านพบปัญหาแอร์ไม่เย็นนะครับ หรือความร้อนขึ้น เบื้องต้นให้ดูพัดลมไฟฟ้าก่อนนะครับคันนี้ช่างดลตรวจเช็คแล้วพบว่ามอเตอร์พัดลมไฟฟ้าเสียนะครับ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนครับซ่อมจบหมดปัญหาแน่นอนนะครับ สำหรับท่านผู้ใช้รถนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ สามารถโทรสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ช่างดลได้นะครับ ที่เบอร์ 02 940 3248 02 940 3248 นะครับ หรือถ้าผ่านมาแถวลาดปลาเค้าซอย 52 นะครับ แวะมาคุยแวะมาทักทาย แวะมาปรึกษาปัญหารถยนต์ได้นะครับ ทั้งเรื่องรถเรื่องแก๊สปรึกษาช่างดลกูรูแก๊สครับธนดลกระลาดออโต้แก๊สลาดปลาเค้าซอย 52 ซ่อมจบปัญหากว่า 20 ปีแห่งการบริการ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมนำรถเข้ารับบริการตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านรับประจำเหมือนศูนย์บริการตามคำแนะนำของช่างดลนะครับ รับรองครับจะช่วยท่านประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวแน่นอน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ